แก้วหมอกมุงเมืองเนื้อลำไยทรายเงินค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ แก้วเม็ดนี้วัดขนาดเม็ดได้อยู่ที่ 2.2 คูณ 2.5 เซนติเมตรค่ะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นแหวนชาย แหวนหญิงทรงเรือนใหญ่ จี้ห้อยคอหรือว่ากำไลข้อมือได้ค่ะ หรือว่าจะวางบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้าน หรือเก็บไว้ในรถยนต์ก็ดีนะคะ แก้วเม็ดนี้นะคะมีความแปลกมากเลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ แก้วหมกมุงเมืองก็จะเป็นสีเทาธรรมดาค่ะ หรือว่าจะมีเนื้อลำไยอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าเม็ดนี้นะคะเขามีทั้งเนื้อลำไย มีทั้งทรายเงินที่ร่วมด้วยค่ะ แก้วหมอกมุงเมืองเม็ดนี้นะคะ ขนาด 2.2 คูณ 2.5 ไม่รีมากค่ะ จะค่อนข้างกลมมากกว่ารีนะคะ นี่คือด้านหลังแก้วค่ะ จะเห็นว่าด้านหลังก็มีแผ่นกาบเงินอยู่แผ่นหนึ่งค่ะ นี่คือมองมุมข้างนะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าเนื้อแก้วเขาจะเป็นสีเทาและสีใสๆนิดนึงค่ะ เนื้อลำไยนะคะเขาจะลอยอยู่กลางเม็ดเลยค่ะ เป็นเนื้อมองแล้วนะคะ จะเป็นคล้ายๆกับสีเทาละมุนละมุนค่ะ และที่แปลกตาก็คือตรงที่เป็นเนื้อลำไยค่ะ จะมีทรายเงินนะคะ กระจายตัวอยู่ทั่วเม็ดเลยค่ะ กระจายตัวอยู่ทั่วเนื้อลำไยเลยนะคะ มุมหนึ่งของเนื้อลำไยค่ะ จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเข้มนิดนึงค่ะ ถ้าเรามองมุมข้างนะคะ จะเห็นว่าเนื้อลำไยก็จะเป็นสีเทาๆค่ะ และมีการกระจายสีทั่วเลยนะคะ คือสีเทาเข้มและสีเทาอ่อนค่ะ เมื่อนำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะว่าตรงกลางนะคะ หรือว่ามองมุมบนก็คือเป็นแผ่นกว้างๆเลยค่ะ จะเป็นสีเงิน เป็นทรายนะคะ ทรายระยิบระยับเลยค่ะ กระจายตัวสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ก็จะได้อิทธิคุณค่ะของแก้วหมอกเมืองแล้วก็ทรายเงินด้วยค่ะ เม็ดนี้มีความแปลกตาสวยงามและเจอพบเจอได้ยากมากเลยค่ะ นานมากแล้วนะคะที่แอดมินก็ไม่ได้เจอแบบนี้เลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วหมอกเมือง และมีความแปลกตาแบบนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน QR Code บนหน้าคลิป สอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเม็ดนี้มีความสวยงามและแปลกตาด้วยค่ะ พร้อมทั้งได้อิทธิคุณของแก้วหมอกเมืองและแก้วทรายเงินด้วยค่ะ เม็ดนี้นะคะเป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง อิทธิคุณโดดเด่นของแก้วหมอกเมืองนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยค่ะทำให้ชุ่มเย็นจิตใจสงบร่มเย็น เข้าสมาธิได้ดีและอยู่ในสมาธิได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ให้โชคให้ลาภทรัพย์สินเพิ่มพูน มีเสน่ห์เมตตามหานิยม และยังช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยอีกด้วยค่ะ และยิ่งมีแก้วทรายเงินร่วมด้วยนะคะ ก็จะทำให้มีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองค่ะค้าขายเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในทุกๆด้านค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมสแกน QR Code บนหน้าคลิปทักแอดมินได้เลยค่ะ